เจอกันยามเย็นพี่น้องเอ้ย กะเหมือนเดิมคือเก่า เลาะท่งเลาะท่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหว่านข้าวนาปีเนาะ สำหรับ <coughs> นาใครที่น้ำมาเร็ว ก็ช่วงนี้ก็กำลังพี่น้อง ปลายๆ เมษา ต้นๆ พฤษภา เหมือนนาแปลงนี้ก็เพิ่งหว่านวันนี้พี่น้อง เพิ่งหว่านวันนี้ นี่ เห็นไหมนี่ ดินที่มัน เขาเรียกว่า มีความชื้นพอดีพี่น้อง มีความชื้นพอดีนี่ เวลาปั่นไปมันสิเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหม นี่ เห็นบ่ ดินมันมีความชื้นพอดีนี่ มันสิแบบนี้พี่น้อง มันจะ เวลาข้าวงอก มันสิงามพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องดู นี่ เห็นไหมเนี่ย นี่แหละคือดินไม่แห้ง แล้วก็ไม่เปียกจนเกินไป ว่าง่ายๆ คือดินหมาดๆ พี่น้อง นี่ ดินหมาดๆ เห็นไหม เวลาปั่นไปมันสิงามพี่น้อง ข้าวมันจะขึ้นสวย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันจะไม่ค่อยมีหญ้าพี่น้อง เพราะว่ามัน คือมันปั่นได้พอดีพี่น้อง กะมีเอฟซีเพิ่นกะ <coughs> ถามเข้ามาว่า ทำไมปั่นไวแท้เพิ่นว่า ทำไมพากันหว่านไวจัง เพราะว่ามันเพิ่งจะปลายเดือนเมษาเองเพิ่นว่า แบบนี้นี่หว่านเร็วนี่ หญ้าเยอะ หญ้าหลายเพิ่นว่า ก็ถามว่าหญ้าเยอะไหมถ้าหว่านเร็ว คือถ้าน้ำมันมาช้านี่พี่น้อง หลายแน่นอน สำหรับใครที่หว่านเร็ว เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร คือมันเป็นข้าวนาปีอะเนาะ มันเป็นข้าวมะลิ 105 ไม่ว่าจะหว่านเร็วหว่านช้าเนี่ย มันก็เก็บเกี่ยวพร้อมกัน เพราะฉะนั้นนี่ ถึงเราจะหว่านเมษานี่ มันก็เก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกาพร้อมกันกับคนที่หว่านเดือนมิถุนากรกฎา เพราะฉะนั้นนี่ สำหรับใครที่หว่านเร็ว แล้วก็น้ำมันมาช้าเนี่ย <coughs> มันก็หญ้าหลายนั่นแหละพี่น้อง แต่ทีนี้ มันสำหรับใครที่หว่านเร็ว คือจั่งแบบนี้นะพี่น้อง คือที่เขาหว่านเร็วนะ ไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากหว่าน หรือว่าเห็นเขาหว่านแล้วอยากหว่านตาม มันบ่แม่นพี่น้อง มันเขาเรียกว่าอะไร มันมีความจำเป็นพี่น้อง จำเป็นแนวใดกะ แถวนี้น้ำมันมาไวพี่น้อง น้ำมันมาไว น้ำมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่ เขาก็เลยหว่านเร็วพี่น้อง เพราะว่าถ้าจะไปหว่านช้า หรือว่าหว่านในช่วงเดือนมิถุนา หรือว่าเดือนกรกฎานี่ เรียบร้อยพี่น้อง บ่ทันดอก น้ำมันมา น้ำมันมา พอน้ำมาเฮ็ดแนวใดบัดนี้ ได้เฮ็ดนาดำพี่น้อง พอทำนาดำเป็นยังไงทีนี้ ต้นทุนเพิ่มพี่น้อง ค่าจ้างแพงขึ้นไปอีก ยุ่งยากอีก ไหนจะมาถอนกล้า ไหนสิต้องตกกล้าอีก มันหลายขั้นตอนพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ใครที่หว่านช่วงเนี้ย ก็คือมันจะเหมาะสำหรับพื้นที่ที่น้ำมาเร็วพี่น้อง พื้นที่ไหนที่น้ำมาเร็วนี่ เขาสิหว่านเร็วพี่น้อง เพื่ออิหยัง เพื่อให้มันทันกับฤดูกาล ให้มันทันกับน้ำพี่น้อง แม่นบ่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขาหว่านเร็วเนี่ยพี่น้อง ที่เขาหว่านเร็วก็คือ หอยเชอรี่พี่น้อง ป้องกันหอย เพราะว่าถ้าเฮาสิไปหว่านช้า หรือว่าไปหว่านในช่วงเดือนมิถุนาหรือว่ากรกฎานี่ หว่านเสร็จปุ๊บนี่ ได้ 1 เดือนปั๊บ น้ำมาปั๊บนี่ ถามว่ามันไม่มีหญ้าก็จริงพี่น้อง มันบ่มีหญ้าก็จริง แต่ว่ามันจะไปเสร็จหอยเชอรี่พี่น้อง หอยเชอรี่มันกินเด้พี่น้อง คือเฮ็ดนานี่พี่น้อง เฮ็ดนานี่ ผมก็เคยบอกแล้วว่า เราเอาหลักวิชาการไว้เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ไว้เพื่อเป็นองค์ความรู้ ไม่ใช่เราจะทำตามวิชาการเป๊ะ มันบ่แม่นพี่น้อง เหมือนที่ผมบอกไปนั่นแหละว่า ข้าวก่อนที่เฮาสิหว่านข้าวอิหยังก็แล้วแต่ เราต้องดูว่าข้าวมันเป็นสายพันธุ์อะไร อายุการเก็บเกี่ยวกี่เดือน คือจั่งมะลิ 105 มะลิ 105 หรือว่าข้าวเหนียว กข 6 นี่ การปลูกข้าวนี่มันปลูกในช่วงกลางเดือนมิถุนา หรือว่าต้นกรกฎานี่มันจะเหมาะพอดี เพราะว่าหยัง เพราะว่าเนื่องด้วยอายุการเจริญเติบโต แล้วก็ความสูง มันจะเหมาะเจาะพอดีกับเดือนพฤศจิกา แม่นบ่ <coughs> แต่ว่าเป็นหยังเราถึงทำแบบนั้นไม่ได้ ทำไมเราถึงทำแบบหลักวิชาการเขาไม่ได้ ก็เพราะว่าแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันพี่น้อง แต่ละพื้นที่สภาพน้ำ สภาพดิน สภาพอากาศมันบ่คือกัน สำคัญมันคือน้ำนี่พี่น้อง บางพื้นที่นี่น้ำมันมาเร็วเด้ น้ำมันมาเร็ว แล้วเราจะไปหว่านในช่วงมิถุนากรกฎาหรือว่าสิงหาเนี่ย มันเป็นไปบ่ได้เด้พี่น้อง มันเฮ็ดบ่ได้เด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้ำมันมาแล้ว พอน้ำมันมาเฮ็ดแนวใดบัดนี้ เฮาก็หว่านแห้งแบบนี้บ่ได้ เพราะว่า หลักการหว่านข้าวแห้งเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพเนี่ย คือมันต้องหว่านในช่วงที่ดินเนี่ย ไม่เปียกจนเกินไป แล้วก็ไม่แฉะจนเกินไป แล้วก็ไม่แห้งจนเกินไป ก็คือเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยดินประมาณเนี้ย เห็นบ่ อันนี้คือเป็นพอดีมากพี่น้อง แล้วอย่างนะ เราก็ต้องดูด้วยนะพี่น้อง ระยะเวลาการเจริญเติบโต ระยะเวลาการเจริญเติบโตของมันเนี่ย ข้าว 1 เดือนเนี่ย คือหลักวิชาการเนี่ยเขาบอกว่า ข้าวงอกได้ 25 ถึง 30 วัน ให้ขังน้ำใส่ แต่ในหน้างานความเป็นจริงเนี่ยพี่น้อง ในหน้างานความเป็นจริงเนี่ย ข้าวมันยังอ่อนๆ อยู่เนี่ย อายุ 25 ถึง 30 วันเนี่ย ถ้าเฮาขังน้ำใส่นี่ เสร็จบักหอยเชอรี่หมดพี่น้อง เสร็จหอยเชอรี่หมด หอยเชอรี่ขึ้นมากินเต็มหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยคือการหว่านข้าวนาปีนี่ เฮาต้องเบิ่งหลายๆ ปัจจัยพี่น้อง บางพื้นที่นี่ ต้องหว่านเร็ว เนื่องด้วยอะไร เพราะว่าเวลาน้ำมันมานะ มันจะท่วมบึ๊บทีเดียวเลยพี่น้อง ถ้าข้าวมันยังเล็กๆ อยู่นี่ มันก็ท่วมข้าวพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูแต่ละพื้นที่ของเฮาพี่น้อง เบิ่งแต่ละพื้นที่ของเฮา ว่ามันเหมาะบ่ มันเฮ็ดได้บ่ ไม่ใช่ว่ากลัวแต่หญ้าเยอะ กลัวแต่หญ้าเยอะ แล้วเฮาต้องเบิ่งหลายๆ อย่าง บางทีนี่หญ้ามันเยอะก็จริงพี่น้อง เฮาก็ต้องระวังหอยเชอรี่พร้อมเด้ มันต้องดูพื้นที่พี่น้อง มันคือพยายามยึดหน้างานเป็นหลัก เบิ่งหน้างาน เบิ่งพื้นที่เฮานั่นแหละ แต่เราก็ต้องศึกษาข้อมูลด้วยว่าข้าวของเราเนี่ย มันปลูกช่วงไหน ช่วงไหนมันถึงจะเหมาะ แล้วเฮาก็มาเบิ่งว่าพื้นที่ของเราเนี่ย มันสามารถทำแบบนั้นได้ไหม หรือว่าเราสามารถยืดหยุ่นได้ ก็อย่างเช่นหลักวิชาการบอกว่าให้หว่านในช่วงกลางเดือนมิถุนาแบบเนี้ย กลางเดือนมิถุนาแบบเนี้ย แต่บางพื้นที่เนี่ย น้ำมันมาช้าแบบเนี้ย เราจะไปหว่านกรกฎาได้ไหม แม่นบ่ มันก็อาจจะได้ แม่นบ่ หรือไม่ก็บางพื้นที่น้ำมันมาเร็ว เราอาจจะหว่านเมษาได้ไหม แบบเนี้ย แม่นบ่ เฮาก็ยืดหยุ่นได้พี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย แล้วเราจะไปควบคุมเรื่องการให้ปุ๋ย หรือว่าเรื่องการเจริญเติบโตของต้นข้าว อันนั้นเป็นอีกสเต็ปหนึ่งพี่น้อง ควบคุมไปอีกสเต็ปหนึ่ง เพราะว่าข้าวนาปีนี่ถ้าปลูกเร็วมันก็จะชะลูดสูงซื่อๆ แม่นบ่ แต่ถ้าปลูกช้าจนเกินไปแบบเนี้ย ปลูกในช่วงเดือนสิงหาแบบเนี้ย มันก็อาจจะ ข้าวมันอาจจะเจริญเติบโตไม่เพียงพอ หรือไม่ก็น้ำเนี่ยมันสิท่วมข้าวอิหยังประมาณนี้ พยายามยืดหยุ่นพี่น้อง ยืดหยุ่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ ข้าวนาปีเฮาเนี่ยมัน เขาเรียกว่าไง คือมันต้องดูที่พื้นที่เป็นหลักพี่น้อง ดูพื้นที่เราเป็นหลัก แต่หลักการหว่านข้าวแห้งเนี่ย เฮาก็ต้องเบิ่งพร้อมว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร มันเหมาะกับที่เราไหม บ่แม่นว่าเขาบอกว่าหว่านเร็วหญ้าเยอะ เราก็จะไม่หว่านเร็วเลย มันก็บ่แม่นพี่น้อง แม่นบ่ เบิ่งพื้นที่เฮา ดูน้ำพี่น้อง ดูน้ำสำคัญเป็นหลัก ว่าน้ำมันมาเร็วหรือมาช้า แม่นบ่ ส่วนหญ้าจะเยอะหรือไม่เยอะนี่ เป็นอีกสเต็ปหนึ่ง เพราะว่าการกำจัดหญ้าก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากพี่น้อง ปัจจุบันเนี่ย มันถ้ามีน้ำนะ พูดถึงว่าถ้ามีน้ำ แต่ถ้าไม่มีน้ำนะ ผมบอกเลยว่า ไม่ว่าจะจัดการดีสักแค่ไหน มันก็ประสิทธิภาพมันก็น้อยพี่น้อง แต่ถ้านาบริเวณไหนที่มันมีน้ำเนี่ย การกำจัดหญ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายพี่น้อง สะดวก ไม่ว่าจะเป็นการตัด หรือว่าการฉีดพ่นยาอิหยังกะ มันก็ง่ายไปหมดพี่น้อง แม่นที่ผมว่านั่นแหละ เหมือนที่ผมว่าแหละ คือเกษตรน่ะ สำคัญคือต้องมีน้ำพี่น้อง ถ้าไม่มีน้ำคือจบพี่น้อง แม่นบ่ โอเค ส่ำนี่ล่ะ